สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลมาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ตอนเช้านี่เอางัวออกคอกแล้วครับ เพิ่นแดงทั้งคอกครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ บางคนน่ะเพิ่นก็หว่านเลยนะครับ นี่เพิ่นหว่าน หว่านแล้ว เพิ่นหว่าน ย่างจั่งซี้ครับ ย่างกันจั่งซี้ล่ะ เพิ่นมีจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่งข้างหน้า อีแม่ใหญ่ เพิ่นก็สิย่างของเพิ่นไปเรื่อยๆ ช่วงเวลาออกนี่สิยากๆ แหน่ครับ แต่ช่วงเวลาเข้านี่ง่าย เพิ่นสิย่างไปเลย นำกันติ๊ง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  นี่ครับ นี่บักขี้ดื้อนี่บักเถิก แตกแถวเด้นี่ นี่เพิ่นหว่าน หว่านของเพิ่นแล้ว อีกจักหน่อยก็เอาออกผูกบ่ได้แล้วครับ ประมาณอีกเดือนหนึ่ง ออกผูกบ่ได้แล้วล่ะ เขาไถหมด หว่านหมด ขวางหน้ารถเขาเลย ขวางทางเลยครับ ผู้สาวขี่รถมา ตอนนี้ขวางทางหมดแล้วครับ แต่ก็สิถึงบ่อนเป้าหมายแล้ว ผูก ไปตองไป โอ้ย แม่ใหญ่ ถึงบ่อนผูกแล้วครับ เอาแค่นี้ก่อนเด้อครับ